วันนี้เป็นงานเหมือนแบบ ถ่ายคอนเสิร์ต mini concert concert contest เป็น Brand Audition อ่ะตอนนี้เราอยู่ในสตูดิโอแล้วนะครับ เรามาเล่ากันทีละอย่างก่อน เดี๋ยววันนี้เราจะมีถ่ายทั้งหมด หลายวงเลยแหละ อุปกรณ์ที่ใช้มีอะไรบ้างดูฮะ control จะอยู่ตรงข้างหลังนั้น control ทั้งหมดจะอยู่ข้างหลังนะครับ ฝั่งตรงข้ามกับเวทีเลย ก็คือฝั่งซ้ายก็จะเป็นทางฝั่งมิกเซอร์เสียง แล้วก็พวกเอฟเฟกต์ต่างๆ ฝั่งขวาจะเป็นฝั่งสตรีมมิ่งก็คือฝั่งของผม คือถ่ายทอดสดไลฟ์ออกไปทาง Facebook แล้วก็ YouTube วันนี้ใช้โปรแกรม OBS ในการจัดการหน้า ซึ่งจริงๆ ไม่ได้จัดการอะไรมาก เป็นค่อนข้างดิบๆ พอสมควร แล้วก็ไลฟ์ไป 2 ช่องทางใช่ไหม ผมใช้ StreamYard stream ออกไป เสียงไม่ต้องจัดการอะไรทั้งสิ้น เพราะว่าเราขอไลน์เสียงเข้ามาเรียบร้อยแล้ว เสียงเขาจัดการเรียบร้อย เราแค่ขอ line out ต่อออกมามาเข้า Audio Interface ของเราจบ ภาพจากกล้องทั้งหมดนะครับ มันจะมาเข้าที่ switcher ทั้งหมด 4 กล้อง มันก็จะอยู่ตรงนี้ โต๊ะ control อยู่ตรงนี้นะครับ ใช้โน้ตบุ๊กเครื่องเดียวในการสตรีมมิ่งออกไป โน้ตบุ๊กที่เอามานี่คือ Lenovo Legion 5 Pro พอภาพมันรวมมาทั้งหมดที่ switcher แล้วนะครับกดตัดสลับไปทุกกล้องแล้วเนี่ยก็คือติดหมดไม่มีปัญหาอะไรนะครับ และภาพทั้งหมดเนี่ยจะถูกส่งเข้าคอมพิวเตอร์ไปเนี่ยได้ด้วยตัวนี้ Video Capture ตัวนี้คือกล่อง Video Capture นะครับแบบ USB นะครับ อันนี้ของ Advanced Photo System เป็นกล่องเงินในตำนานที่ผมใช้แทบทุกงานนะครับ ใช้บ่อยมาก ถ้าเกิดว่าเอาโน้ตบุ๊กมานะ คือนี่คือ HDMI จาก Switcher เครื่องนี้ ส่ง HDMI มาที่นี่ และไอ้เจ้ากล่องนี้เสียบ USB ไปที่ คอมพิวเตอร์เครื่องนี้ ภาพมันก็จะมาเข้าที่ OBS Video Capture นะครับ ชื่อ APS เนี่ยพอเสียบเข้ามาปุ๊บ มันก็จะเจอเลยนะครับ APS ตรงนี้นะ แล้วภาพทั้งหมดก็จะถูกส่งออกมาเข้าที่ OBS นะครับ แล้วถ้าเกิดว่าผมตัดสลับนะครับ กล้อง 1 กล้อง 2 กล้อง 3 เนี่ย ภาพมันก็จะไปทั้งหมดนะครับที่โปรแกรมเอาภาพไปที่ตัว OBS ทั้งหมดนะครับ และ OBS ของผมก็จะเปิด Virtual Cam เพื่อส่งไปที่ StreamYard อ่ะเนี่ยภาพจาก StreamYard ก็มาดังนั้นผมตัดกดตัดสลับอะไรปุ๊บภาพที่ StreamYard ไปเลยแบบไม่มีdelay เลยนะครับ อ่ะอย่างวันนี้ตั้งแต่ 10 โมงถึง 1 ทุ่ม เปิดทิ้งยาวนะครับ ไม่มีแฮงไม่มีค้างยาวๆไป อ่ะเดี๋ยวลองไปดูงานนะครับ
สวัสดีทางเทโรเรดิโอแล้วก็ Macrowave นะครับ พวกเราวง ThePicknic ครับผม เดี๋ยวจังหวะนี้ขอช่วยสองมือหน่อยครับทุกคน ยอดเยี่ยมครับผม